สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม 65 นะคะ เรามี plan จะมาเที่ยวเขาใหญ่กัน 2 วัน 1 คืนค่ะ ก่อนที่จะไปถึงที่พักนะคะ เรามาแวะที่นี่ค่ะ ธารา คาเฟ่ เย่มีเลือกเพราะว่า ดูจากรีวิว ก็เลยเดี๋ยวมาตามดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีเครื่องดื่มก็อร่อยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปอะค่ะ ก็จะมีโซนให้ซื้อเป็นจุดคูปองเข้าร้านค่ะ ผู้ใหญ่เนี่ยคนละ 40 บาท ซึ่งคูปองนี้นะคะ สามารถเอาไปเป็นส่วนลดเครื่องดื่มในร้านได้ 40 บาทต่อแก้วค่ะ ส่วนเด็กๆไม่ได้คิดเด็กๆเข้าฟรี มาถึงบรรยากาศในร้านก็ค่อนข้าง ร่มรื่นอยู่นะ แต่เรายังไม่ได้เข้าไปเลยอะ เด็กๆดีใจมากเลยได้ลงจากรถสักที <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันค่ะ
ห้ามตกลงไปนะ ตกลงไปแล้วไม่มีใครช่วยนะ
นี่ค่ะถือว่าบรรยากาศดีมาก ตอนนี้เรากำลังหาที่นั่งนะคะ ตอนแรกกะว่าจะมานั่งริมธารแต่ว่าโต๊ะเต็ม <laughs> ก็เดี๋ยวลองหาที่นั่งอื่น
หมดใจ ไปดูกันเลย
หรือเราจะไปนั่งตรงนั้นไหมป๊าป๊าดู เนี่ยค่ะ ไปไหม
ค่ะ
ลองไปดูสิ มาแล้วค่ะ
ถ้ามีคาราเคอยู่ด้วยรูปปั้นหินไง
ธาราคาเฟ่ คือเมื่อสักครู่นี้ทานข้าวกันไปแล้วนะคะ
เอาจริงปันเนี้ย
รสชาติอาหารก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
โอเค
แต่ว่า
แต่ให้เขาเป็นของจริงหน่อย
ถ้าถามถึงเครื่องดื่มก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยทำไมมาวะ
แต่ว่าอาหารโอเค <laughs> มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก
ไม่ทำอ่ะ
แล้วก็เขาจะมีที่นั่งให้เป็นโซนๆเลยนะคะ
ให้มันหมุนไปมาเหรอ
ที่นี่นะคะเขาจะมีใบเมนูให้เราเขียนแล้วก็เขียนโต๊ะค่ะ แล้วก็มายื่นตรงนี้แล้วก็ชำระเงินเลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาอาหารไปเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะ
โอ้
ตอนนี้เด็กๆคืออินกับการเล่นชิงช้ามาก ที่บ้านไม่มีชิงช้า
พอกลับก็กลับมานั่งเหมือนเดิม
<laughs> วันนี้เด็กๆค่อนข้างร้อนค่ะ <laughs> นี่พิชามีชิงช้าอันใหญ่อยู่ตรงนู้นนะคะ นั่นน่ะ อยากไปดูไหมคะ นี่พิชาถ่ายรูปตรงนี้ไหมคะ มาแบบนี้ถ่ายให้
พอแล้วพอเธออยู่ไหน
พิชา โอเค
อยากถ่ายแบบนี้
นั่นแหละอ๋ออยากถ่ายแบบมีควัน
อยู่ไหน
โอเค อยู่ตรงนี้แหละค่ะ 1 2 3อ่ะพิชาถ่ายให้มีมั่ง
มันจะเหมือนออกมาเป็น
โซนกินข้าวเขามีหลายโซนมากเลยนะคะ แล้วแต่เลยว่า <laughs> ใครอยากจะนั่งแบบว่า ในโซนเหมือนป่าเนาะ แล้วก็จะเป็นโซนแบบริมธาร
อยู่ไหน
ที่นี่ในเรื่องสถานที่นี่ปุ้มก็ให้แบบ10เต็มได้เลยนะคะ ค่อนข้างโอเคอ่ะเด็กๆหลบหน่อยค่ะ ไป พี่ชามามีเจอนกฟลามิงโก้
นั่นไง
<laughs> เอาก็ลูกชอบพี่จ้าไม่กระโดดค่ะ
ป่านี่
ไหน
นักฟังมิงโก้
แมลงอยู่ไกลๆตรงนี้ก็ได้ค่ะมา
ยินดีที่ได้รู้จัก
อันนี้พี่บ้านมายืนตรงนี้เนี่ย
นักฟังมิงโก้ มันเป็นทางหนู
อ่ะงั้นเราเดินเดี๋ยวนะอ่ะขอถ่ายเดี๋ยวพี่ปาน เอาแมสออกแป๊บนึง
สวัสดีฉันเป็นตัวมี
โอเค มาเลยปานครับทำหน้าละเลย1 2 3อ่ะยกแขนยกมือขึ้นสองข้างเร็ว 1ทำอย่างนี้ 1 2 3
มานัญญาถ่ายให้มีมั่ง
มา เอาถ่ายเลยค่ะไม่ต้องมาใกล้ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับที่ธาราคาเฟ่ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปที่ พาโค คอนโดแอนด์เรสซิเดนต์เขาใหญ่ by โบนันซ่านะคะ
ห้ามจอด
ออกมาข้างนอกแบบอากาศเย็นมากตรงใกล้ๆลำธาร มันก็อ้าวๆนิดนึงอะค่ะเหมือนฝนจะตก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมลง
แมลงเยอะใช่ไหมคะ
ใช่อย่าง
พี่ปันเหมือนจะแพ้แมลงด้วยคอขึ้นเป็นผื่นนิดนึงเลย มีก็เพิ่งรู้นี่แหละค่ะเอาไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางต่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ
กดติดตาม ช่องสามพี่น้องด้วยนะคะ
สามพี่น้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บินไปแล้วเนี่ย